ลูกพัดครับ สวัสดีครับหน่อยลูก สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ เออครับ ลูกพัดตื่นขึ้นมาแล้วยังไงลูก หิวนม หิวนม หิวนมมะเปล่า เลยครับ งอแงเหรอ ฮะ หนูชอบเล่นผ้าเปล่า
ไม่กี่วันแล้วค่ะเสีย
เล่นผ้า
ใกล้ๆบ้าน
เล่นผ้าเหรอ วันนี้ต้องตัดผมนะครับ เข้าใจไหม อ๋อ ไม่ใช่ วันนี้ต้องตัดเล็บ เห็นไหมลูก ต้องตัดเล็บ เล็บผมยาวมาก ชอบเล่นผ้าคนอะไร ผมเป็นผู้ชายขี้อาย ขี้อายเลยต้องเอาผ้ามาปิดปาก ใช่ไหม ใช่ไหมครับ เออ อะไรลูก เอาผ้ามาปิดปากดูเหรอ เหรอครับ ใช่เหรอ ใช่ไหม ใช่เปล่า ครับ ยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานหวานชิ เออ คุยกับแม่หน่อยสิ จ้า คุยกับแม่หน่อย จ้า คุยกับแม่หน่อยสิ นะ ทำไมวันนี้พอพอเห็นกล้องแล้วทำไมพูดน้อยอะลูก หึ ไม่ค่อยคุยเหรอ เออ ปกติหนูน่ะเป็นตัวขี้คุยเลย <laughs> ไอ้ขี้คุยต่างหาก เนอะ ขี้คุย จ้า คนขี้คุย หนูคนขี้คุย ใช่ไหมคะ อื้อหือ ขี้คุย อะไร มองพ่อ ไอ้ยะ ไอ้อ้วน